กลับมาแล้วเหรอ ไปทำกับข้าวเลย ฉันหิวแล้ว กลับมาแล้วเหรอลูก
สวัสดีครับแม่
อ๋อ วันนี้อากาศร้อนๆเนี่ย กินแตงโมก่อนไหมจะได้สดชื่น
อ่าขอบคุณครับ
วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมลูก
ยุ่งนิดหน่อยครับแม่
มามาเดี๋ยวแม่นวดให้นะ กินเยอะๆนะลูก ช่วงเนี้ยร่างกายของลูกแม่ดูผอมลงเยอะเลย ทำงานหนักเหรอลูก
ช่วงนี้งานยุ่งนิดหน่อยครับแม่
อ่ะ มานี่มา หนูกินนี่นะ เดี๋ยวแม่จะตักให้
ที่รัก หมูย่างอร่อยนะคะ ลองชิมดูนะ
โอ๊ย
คุณ
ฉันปวดท้องอ่ะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
คุณ
ร่างกายนี่อ่อนแอจริงๆเลย กินนิดกินหน่อยก็ท้องเสียซะละ
แม่ครับ แม่เห็นไหมพลอยเขาท้องเสียอีกแล้วเนี่ย ทีหลังเอากับข้าวค้างคืนพวกเนี้ยเททิ้งให้หมดเลย ไม่ต้องมากินต่อแล้ว แม่พลอยเขาเป็นภรรยาผมนะ ผมไม่อยากเห็นพลอยมาท้องเสียแบบนี้อีก แม่เข้าใจนะครับ
อ้าว ทำไมวันนี้ลูกซื้อผักเข้าบ้านเองล่ะลูก
ช่วงนี้บริษัทผมไม่ค่อยยุ่งครับแม่ เลิกงานผมก็เลยแวะซื้อผักมาทำกับข้าวกินเองที่บ้าน
แกแต่งงานกับมัน เพื่อที่จะให้มันมารับใช้แก แต่ตอนเนี้ยแกกลับรับใช้มัน
แม่ ผมแต่งงานกับพลอยก็เพราะว่าผมรัก แล้วก็อยากดูแลพลอย ไม่ใช่ให้พลอยมารับใช้ใคร
แม่ก็แค่อยากจะให้มันรู้ว่าจะต้องดูแลแกยังไง
อ้าว แม่ พูดแบบนี้มันไม่ถูกนะครับ ก่อนหน้าที่พลอยเขาจะแต่งงานพลอยเขาก็เป็นลูกรักของแม่เขาเหมือนกัน แต่ตอนเนี้ยกลับมากลายเป็นเพราะผมพลอยเขาถึงต้องลำบากใจแบบนี้ ผมว่าแม่ต้องกลับไปพิจารณาตัวเองหน่อยนะครับ คุณ คุณ
โอ๊ย
คุณ คุณเป็นอะไรมากไหม
ฉันปวดท้องอ่ะคุณ ฉันกินอาหารค้างคืนมาเดือนนึงแล้วอ่ะ
ฮะ เดือนหนึ่ง
ก็แม่คุณน่ะบอกว่าอาหารที่กินเหลือจะทิ้งก็เสียดาย ฉันก็เลยกินเองหมดเลยอ่ะ
ทำไมคุณไม่รักตัวเองแบบนี้ ปกติลำไส้คุณก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วว่า เดี๋ยวผมจะไปคุยกับแม่ให้
คุณพอเถอะ เดี๋ยวแม่ก็ไม่พอใจอีก คนแก่ก็ชอบประหยัดแบบนี้แหละ ฉันเข้าใจ โอ๊ยโอ๊ยคุณฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ
คุณ
โอ๊ยคุณ
คุณ เปิดประตูก่อนคุณ คุณ คุณไหวไหม
โอ๊ยคุณฉันปวดท้องอ่ะ
คุณ แม่ เห็นไหมเนี่ยพลอยเข้าห้องน้ำไม่หยุดเลย ทีหลังไม่ต้องเอากับข้าวค้างคืนมาให้พลอยกินแล้วนะ คุณ